การทำใบไม้จากแครอท วิธีการทำ แครอท1ชิ้น หั่นให้ได้ความหนาพอประมาณ หาจุดกึ่งกลาง เพื่อทำรูปใบ โค้ง ขวา จากจุดกึ่งกลาง ทำเช่นเดียวกัน โค้งซ้าย ลากเส้นก้านกลาง เหนือโคนใบขึ้นมาประมาณ1เซน การกรีดลายฉลุ ให้ฉลุถึง เขียง เซาะ เส้นริม วิธีการทำ ทำเหมือนรูปลับบี้คือ ปลายแหลมตรงกลางป่อง เว้นระยะช่องไฟให้เท่ากัน อีกหนึ่งฝั่งทำลักษณะเช่นเดียวกัน ด้านข้าง ให้ใช้วิธีโค้ง มีดตัดตรง ระหว่างช่อง ทำให้ถึงโคนใบ ฝั่งตรงข้ามให้พลิกมีดกลับมา ทำลักษณะเช่นเดียวกัน เมื่อเสร็จ จะได้ใบไม้ที่ทำจากแครอท